สวัสดีครับทุกคนผู้ติดตามเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับสำหรับเช้านี้วันที่ 17 สิงหาคม 2566 นะฮะ ผ่านมา เหมือนเดือนนี้เร็วมากเลย เพราะเป็นเดือนที่ต้องทำงานเต็มๆนะครับทั้งงานรายการแล้วก็งานคอนเสิร์ตก็ยังมีอยู่ เมื่อคืนที่ชลบุรีนะครับเมื่อคืนอยู่ชลบุรีอยู่ ดอนหัวล่ออมตะนะครับ ไปคอนเสิร์ตลงเวทีประมาณเที่ยงคืนใช่ไหมครับไม่ได้ถ่ายรูปนี่ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ คือเมื่อวานนี่ครับคือ 3-4 วันช่วงนี้ครับทั้งงานรายการแล้วก็ทั้งคอนเสิร์ตบางทีคือมัน คือรายการมันเป็นรายการประจำแล้วคือมันได้นั่งยาวตั้งแต่เช้าตื่นเตรียมตัว 7-8 โมงเสียครับแล้วก็ ยาวถึง 2 ทุ่ม ก็ไปคอนเสิร์ตต่ออีกตี 3 ตี 4ยังได้นอนวันละ2 ชั่วโมง นะ เมื่อคืนนี้ก็กลับมาถึงบ้านประมาณจากชลบุรีมาที่รังสิตก็ถึงบ้านประมาณตี 2 ตี 1 ตี 2นะครับก็ หลับก็ตี 3นี่วันนี้ก็ตั้งนาฬิกาปลุก 7:15 น.คิดเบิ่งมาคันตั้งนาฬิกาปลุกอะ15 นาที20 นาทีหรือ25 นาทีนี้มันมีความหมายมากเลยใช่ไหมครับถึงได้ตั้ง นาฬิกาแบบนี้ปกติถ้า 7 โมงก็คือ 7 โมงใช่ไหมครับ8 โมงก็คือ 8 โมงแต่บางทีแบบ ได้นอนอีกสักนิดหรือได้แบบพักอีกสักหน่อยมันก็ ดี วันนี้มาอีกรายการหนึ่งครับมาในเมืองเลยรถก็จะติดหน่อยก็เลยต้องตื่นเช้า มีบันทึกเทปรายการ Lady Plaza นะครับ หมอลำคือสิได้ซ้อมเดือนกันยาพุ่นละครับ ช่วงนี้ผมมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีงานรายการอยู่ครับผม กสิแจกก่อนล่ำไปแล้วครับทยอยแจกก่อนล่ำส่งก่อนล่ำไปให้ ศิลปินแล้วนะครับ เมื่อวานนี่ผมแบบ คือด้วยความที่มันนั่งนานเนาะ แล้วทีนี้มันเหมือน มันเหมือน มันต้องทำเวลาด้วยอะทุกคนเพราะมันเยอะ คนที่นั่งประจำ ทั้งทีมงานแล้วก็โดยเฉพาะตัวศิลปินเองเนี่ยเอา 4 4 4 16 10 15 16 คนน่ะ ที่เราก็พยายามที่จะเร่งรีบกับเวลา ก็คือ พยายามคือถ่ายรายการให้มันไหลยาวเลย เราก็ต้องทำการบ้านในใจของตัวเองว่าเราก็พร้อมที่จะตั้งรับตลอดว่า แบบ เราจะเล่นอะไรให้มันมีสีสัน นักร้องมาแข่งขันเราจะ คอมเมนต์ยังไงให้มันคมให้มันตรงแต่ก็ถนอมน้ำใจ แล้วก็เราจะมีมุกอะไรที่ไปต่อสู้กับศิลปินคนอื่นๆเนาะแต่เขาก็ทำ demo มาก่อนให้เราได้มีแนวทาง คือมันก็ได้มันไม่ใช่แบบชิลๆหรือสบายๆเลยทุกคนคือมันต้องใช้ เราอยากให้ออกมาดีอยากมีซีนนี่คือเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องใช้ความคิดอยู่ตลอดเนาะต้องตั้งรับอยู่ตลอดว่าอะไรจะมาเราจะไปยังไงเขาจะมายังไงแบบว่าเนี่ย ก็ต้องตั้งรับว่าพี่ซีเขาจะยิงคำถามหรือเขาจะเล่นอะไรกับเราเราต้องตอบเขายังไงอะไรประมาณเนี้ย และทีนี้ คือมันหนังยาวเพราะเราก็อยากให้มันรีบเสร็จเนาะตอนเย็นแต่ละคนก็จะมีงานแบบสาวน้อยก็มีงานบอยก็มีงานเนี้ย แต่ปะนันก็ยังหลากถึง 2 ทุ่มอยู่เมื่อคืนเนี่ยแต่ของก็มีถ่ายคนอื่นต่ออีก แล้วทีนี้ก็ เวลาสิเข้าห้องน้ำอ่ะ ถ้าเขาไม่เบรกเราแบบโคตรเกรงใจเลยนะทุกคน เราไม่กล้าขอเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบ คือเรากลัวมันช้าเพราะเรา กับเวลาที่เขาเบรกเขาก็จังแบบไป ทำธุระ ก็เบรกทีละ5 นาที10 นาที บางทีกินข้าวก็ยัง ไม่ได้รอกันนะครับคือถ้าแอนว่างแอนก็กินเลย ผมว่างผมก็กินอะไรประมาณเนี้ย เมื่อวานทั้งแบบมีแถลงข่าวแล้วก็สื่อขอสัมภาษณ์แยกอีก แต่ก็เป็นอีก ประสบการณ์หนึ่งนะครับที่ผมจริงๆคือผมมีความสุขมาก คือมีความสุขหลายแห่งที่แบบได้งานแบบนี้แล้วมันก็ไม่คิดว่าแบบเราก็คือแบบหมอลำตัวน้อยๆคนนึงเนาะหมอลำตัวเล็กๆคนนึงแล้วได้มีโอกาสมา ในทีวีแล้วก็ได้มีโอกาสมาอยู่ท่ามกลางสื่อเยอะแยะมากมายมันก็เป็นจุดที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นเราก็พยายามที่จะ รักษาโอกาสแล้วก็ทำให้มันดีที่สุด แต่วันนี้เป็นรับเชิญครับรายการหมอลำไอดอลคือเราถ่ายไปแล้ว3 วันนะครับแล้วก็จะมีเดือนต่อๆไปก็หลายเดือนนะครับกว่าจะจบ ถ้าแบบเรตติ้งดีทุกคนต้องช่วยกันเข้ามาดูเข้ามาชมมาแชร์มาแบบว่าทำให้มันมีกระแสนะถ้าแบบซีซั่นนี้แบบกระแสดีเราก็ไปต่อซีซั่นที่2 ที่บ้านอยู่สารคามก็ฝากความหวังไว้ครับ งานโรงแรมก็ฝากความหวังไว้กับพี่เอ ครับ งานหมู่บ้านก็ฝากความหวังไว้กับพี่เอฝากไว้กับทุกคนตอนนี้ แล้วทีนี้ งาน วงก็ฝากไว้กับพี่อาร์ตแม่นมอาร์ตแล้วก็พี่ต้อยครูต้อยนะครับ ผมช่วงเดือนกันยาเนี่ยผมก็จะได้อยู่ยาวครับก็สิรับงานพี่โต้งน่าจะรับให้ผมถึงประมาณที่2ที่3กันยานี่แหละนอกนั้นก็คือหยุด ก็หยุดอยู่วง ครับผมก็จะเคลียร์เรื่องรถเรื่องต่อภาษีทะเบียนเรื่องซ่อมบำรุงต่างๆให้มันเสร็จพร้อมที่จะเดินทางนะครับเรื่องเวทีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็จะซ้อมนะครับก็จะให้เวลากับการซ้อม คนหนึ่งหลับได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ วันนี้เข้ามาแถวสยามครับ ตึกสยามอะไรนี่แหละสยาม SM1 หรืออะไรนี่แหละ แถวในมือแถวสยามเลยครับแถวสยามสแควร์ สยามพารากอน เซ็นทรัลเวิลด์อันนี้เซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ถ้าจำบ่ผิดมันอาจจะเป็น ตึกเมื่อกี้ป่ะไม่ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณพี่แอดมินบีครับ กำลังใจในการทำงานเดินทางปลอดภัยนะครับดูคลิปบอยได้ เจ็ดจ้าเมื่อวานอ๋อครับผมดีใจด้วยนะครับ โอ้ยผมเนี่ยบ่ถือหวยหลายผมก็บ่ค่อยซื้อหรอก เมื่อวานก็เลยแบบ ก็ซื้อเลขไอ้ เลขอายุแอนอรดีก็เลขวันเกิดอีหยังประมาณนี้ สยามพารากอนทุกคน ครับ ก็ซื้อเลขแบบเลข อายุแล้วก็เลขวันเกิดนะครับของแอน ก็เลยแบบทำลำเพื่อนแบบได้เลขตัวใดมันว่า67ว่าซั่นมั่นใจว่าซั่นตัวเดียวเลย ผมก็เลยซื้อ6776ก็ถูก500ถึง500ก็ได้เงิน 20,000 ได้ใช้จ่ายวันหนึ่งช่วงนี้แบบโอ้ไม่อยากพูดเลย เอาเชื่อไหมบางวันทุกคนผม บางวันทุกคนคือตอนนี้คือมันโรงแรมมันก็เร่งแล้วถ้าพูดถึงโรงแรมนี่คือใช้จ่ายเยอะแทบ ไม่ต้องได้พูดถึงเลย มืดละเข้ามาที่จอดรถครับ มืดแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวถึงสตูดิโอแล้วครับ วันนี้อยู่แถวสยาม นะครับผมเดี๋ยวคุยกันใหม่นะไปแล้ว